สวัสดีครับผมโดมเด๋อนะครับวันนี้ เฮ้ย หยุดช่องกู
เออ
โอเคนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Valorant นะครับผมก็อาจจะเป็นคลิปแรกของโดมเด๋อนะครับที่มาเล่นเกมนะฮะ
สปิริต
โอ้ไม่ชอบด่านนี้เลยอะ
โดมเปิดไมค์
อะไรใครเปิด
ไมค์ในเกมไว้ เฮ้ยเล่นสายเกม โดม
วันนี้โอมโชว์โหดครับผมทุกคน
เฮ้ยกูเพิ่งโชว์โหดไปนะเมื่อกี้
ก็แหละ
ไปบีเลยอยากดูแผนการกูเปล่าอยากดูแผนการกู
ไหนลองเล่าสิ
เอาแผนการแบบเมื่อกี้นะ
บอกพี่แม็ก
ทำให้พวกน้องๆเขาดูหน่อย
ไอ้
อ๋อไอ้แม็กเหรอ
อ่ะอย่าง
แม็กเหรอปะเอ็งเห็นมึงเห็นตรงอุโมงค์ปะมึง ลูกกระตาไปปุ๊บแล้วกูปิดฟึบแล้วบุกเข้าไปเลย
อุโมงค์ตรงไหน
อุโมงค์ตรงเนี้ยอุโมงค์เนี้ยคือปากอุโมงค์อ่ะมึงใช้ลูกกระตาแฟดไปตรงนี้
ไอโอมกูคาดหวังนะเว้ยไอ้เหี้ยกูคาดหวังว่ามึงจะเล่นมุกไอ้บ้า
ไม่ใช่ตรงนี้ข้างหน้านู่นน่ะ
หน้ารัว
เนี่ยแฟดเข้าตรงเนี้ยแฟดเข้าตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยนั่นแหละ ปึ๊บรอก่อนนะ
เจอซ้ายเจอ ก็บอกว่าซ้ายมี
เนี่ยมันจะปิดฝั่งนี้ไงแล้วก็มานี่แล้วก็วาง
วางเองกูวางเองกูวางเองกูวางเอง
แพลนดีเหลือเกิน
วาง
ต่อตัว อุ้ยที่หมายละ
ออฟมึงเอาตัวโผล่อย่างนั้นไม่ได้นะออฟ
เกือบแล้ว
แล้วเราก็ยืนได้
เอ้ยเหี้ยกูชิวผิดคน
เรียบร้อย
ลายของโดมครับหน้าขบวน
อุ้ยโทษ
ล่างตัวท้ายล่างตัวท้ายล่างตัวท้ายเจ็บตัวท้าย
สวย
โอเคสวย เจ็บอยู่
โอ้ยของมันนี่หว่า
กลางดันกลางดัน
จะแฟด
ก็แฟดไปดิ
อือ
ใครห้าม
เฮ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะ เพื่อนแตกก่อน
เฮ้ยกูเอากูจะชุบเพื่อน
งานงอกแล้ว ได้ทำไมกูไม่ออกกูไปหาทำไม
โอ้โห
เก็บแค่ไม่ทัน
มันจะถือธนู
ออกเลย
อุ้ย
โอ้ my god
สวยไม่ไปแล้ว
ควันหน่อยได้ไหม
โดน
เอาเหรอพี่โอมไม่ได้ไปบีเหรอ พี่โอไปบีอะ
Your duty is not over.
เดินมากับพี่ ชุบไปอัพเฉยเลยแทนที่จะชุบกู
Get out of my way.
ให้เช็คตรงไหนไหมฮะ
โอ้
คือมันดีนะ
โอ้
เช็คใน
No charges.
สวย
เอาไม่ต้องอย่าเพิ่งเช็คอย่าเพิ่งเช็คไปเช็คฝั่งนู้นน่ะเช็คฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะที่มันติ๊กอ่ะ ฝั่งนู้นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ
One enemy remaining.
เฮ้ยใครแย่งอีกแล้วว่า
No charges.
เนี่ยกูโชว์กูจะโชว์
30 seconds left.
ไอ้เต้
ไอ้เจ๊ เจ๊แกลบ
โทษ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 
พี่เสกกูดูเชิงเทียนอยู่แน่เลย โอม
โทษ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 
โอมโอมหันมามองกูโอม
เฮ้ยปืนมังกรว่ะไม่เอาใครมา
ไปเก็บมันมา
ไหนอะขอได้ปะ ขอได้ปะลองลองอยากลองอยากลอง
อยู่ไหนตัวไหน
นี่ไง
มา
โอเคโอเค
อุ้ย
ร้านให้อะไรไม่ให้ให้ Spectre ด้วยนะ
เอาไปคืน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 
ได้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 
ไม่ไม่ไม่ผมเล่นไม่เป็น
เอา
กูไม่ได้ยินมันพูดอะไรฝรั่ง ไหนไหนปืนขอดูหน่อย อยากเล่นอ่ะ
เฮ้ยอ๋อนี่มันมีปืนPhantom Phantom
ทนายกูไม่ออกหรอก
วาย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
ไปกำแพง ตะลงซ้าย
ได้สวยสวยสวย
สวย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 กูวาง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 
แผ่นไปเลยแผ่นไปเลยแผ่นไปเลยโอม
ไอโอเมนมาโอเมนมาระวังข้างหลังระวังข้างหลังระวังตรงนี้ ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
Spike planted.
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโอเวอร์เลสเหี้ยดียังอยู่สัตว์มันก็ไปแล้ว
เอาข้างบน
โอเมนมาขวา
Enemy down.
แล้วบอกข้างบน
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีแตกแล้วข้างบนแตกไปแล้ว
ไอ้เจไอ้นี่นะออฟนะไอ้เจเล่นออฟนะ เปิดเปิดแล้ว
Last player standing.
เปิดเปิดเปิด
Last enemy taken out.
มาก่อนเปิดมาก่อน
ก่อนดูก่อนดูก่อนดู
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเท่จังวะ
ทำไมตอนนั้นไม่มีวะพี่โอ
เฮ้ยเพื่อนเขาไปเอแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเขา
Enemy removed.
โอ้ sorry bro เฮ้ยมันจอยมันจอยมันจอยมันกู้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 ไม่
โอ้โห
ไม่ทันว่ะ
Last player standing.
ตอนนี้ต้องบอกว่าไงวะ
Reload.
โอเค slow slow
เอา
โอเค calm down
ว้าย
อุ้ยทำไมกูแตกอ่ะ
ยิงซ้อนกันเนี่ย
Last player standing.
ตายหัวแล้วไม่ตาย ไม่มันเท่วะคุณก่อนไอตอนนั้นเราเล่นมันไม่เท่วะ
ไม่มันไม่ได้มันไม่เท่เพราะมัน
One enemy remaining.
มันต้องซื้อเปิดเพิ่มอ่ะ เอาง่ายคือมันต้องอัปเกรดอ่ะมันถึงจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อต้องเอา
อยากฟังเสียงกูอยากรู้อ่ะOmen where you come from?
ฮะ
ฮะ
แมนชั่น
เอเชีย
เอเชีย
30 seconds left.
เดี๋ยว
ประเทศ
where you from? I'm from Asia.
มันอยู่เอเชียไงมันอยู่มึงถามมันอยู่
อุ้ยอื้อหือ
Opponent killed.
แม็กเล่น snipe ได้ป่ะตาหน้า
ได้เล่นเป็นทำไม
เห็นไหม โดมลอง เอาไปยิงเลย
อ้าว อ้อมดีกว่าปะ
ไม่ต้องอ้อม
ง่ายเลยนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
อ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมถ้าจะบุกบุกเลย
ก็มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน เอาสไนตายแล้วเหรอ
สไน
เอาไปตรงนี้มันก็
ไอ้นี่
น่าจะได้ เออถ้าเอาไปตรงนี้น่าจะได้
Healing you.
ไม่ต้องตามมาโอเมน บอกมันดิ
มันบอก let's go
30 seconds left.
สวยออฟ
One enemy remaining.
A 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 A
วางบีก็ได้เพื่อนจริงๆอ่ะ
เป็นปืนเป็นปืน โดนเป็นปืน โดนเป็นปืน
ไม่เปลี่ยน
ในน้ำเพื่อน
ออฟ ไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม
10 seconds left.
อยู่กลางอยู่กลาง
ออฟดูเลยออฟดักไหน
เออออฟดักนั่นแหละ
เซฟ
Revealing area.
เช็คทำไมวะ
ขวามา
เฮ้ย
ขวามา
ที่เดิมอ่ะ
ออฟหลังหลังออฟเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ
สวย
การสนิท
ผมแฟดให้หน่อย
เอาอย่าเพิ่ง
ออฟไปแล้วโยม
โอ้โห
นี่ไง
โดนเหรอ
เจ็บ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 
ซ้ายมีซ้ายมีแต่ลักษณะว่าเมื่อกี้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไม่ได้แล้วมันปิด เฮ้ยไฟอีกรอบไฟอีกรอบเดี๋ยวไฟอีกรอบแบ็คออก
เออ
เฮ้ย
แฟดแล้วมึงก็ต้อง
เดี๋ยวเข้าไป
ไม่ใช่
อุ้ยซ้ายโอ้โห
อุ้ย
Player standing.
ขวา
กูเช็คไปแล้วนะทำไมไม่ได้วะเมื่อกี้
ขายได้ปะวะเฮียปืนเนี่ย
I'm not money I'm not skill I'm not girlfriend.
อืมใครมันมาทำควันตรงนี้นี่
I'm single.
เป็นโอเมนฝั่ง
Enemy spotted.
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลทำไมเราไปอยู่ในสโมกมันอย่างนั้นน่ะ
ทำไมเราโดนอ่ะอ๋อมันเห็น
เฮ้ยเข้ามาดิเฮ้ยเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยเจ็บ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 ลบ117
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
No charges left.
เจ็บ
You will not kill my ally.
ยิงไม่บอกเลย
โดนเหรอ
โดนดิ
Sorry.
อืม
สองตัวสองตัวสองตัว
Last player standing.
อุ้ย
ออฟอีกอีกนะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเราสีสูวะแล้วพวกเราสีสูกันวะ
Switching sides.
เอาเปลี่ยน
เก็บเลยเกน
Next try.
B A เงียบ
ไม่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 เงียบแล้วไม่เงียบแล้ว
มันให้กูนัดเดียวเลย
Last player standing.
ปืนมันรัวชิบหายเลย
โอเคโอเค I'm okay.
โอ้โหทีมเรา ดูดิอู้
พอได้คุยปุ๊บแล้วก็ได้คุย
คุยยาวเลย
ปอมอยู่ไหนอะ
แล้วก็ไม่สนใจเกมเลย
Spike planted.
เอ โอ้ขวาเข้ามา B A A A
B B B B
A มา
มาถึง B เพื่อนสโมก
อ๋อ
กลางโล่ง
A มา
Sorry.
กูบอกว่า A มาไม่เชื่อกู
กำลังไป อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
A วาง A วาง A
อุ้ย
Spike planted.
เดี๋ยวอีกตัวหนึงอยู่ตรงกลางนะ
One enemy remaining.
อีกตัวหนึงน่าอยู่ตรงระเบิด เนาะเป็นมังกร
มันไม่ไป ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ยนี่
สวยไปไป
ปืนมาก่อนเราจะต้องชนะบ้างไม่ใช่แพ้อย่างเดียว
เออสีสูสีสู
จูส nice
สีสูป่ะ
เฮ้ยปืน โอ้ชิตกูหยิบปืนไปทัน
มันไม่ตาย
โอ้โหแม่งอย่างดีดครับพี่น้อง ตะเก้
A มาแล้ว A มาแล้ว
เฮ้ย ไม่ตาย
ปืนสเน็ก
ข้างล่างสองตัว
One enemy remaining.
โอเมนอยู่ข้างล่างเหมือนกันโอเมนอยู่หลังบอมโอเมนอยู่หลังบอม
กูต้องไม่แพ้
You are in our way.
สวย
ไม่ได้ยิงเลย
ฮู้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 
ไม่เท่ไม่น่ารักไม่เท่ no no.
เจอออฟเฮ้ยไม่ใช่โดมเจอลง
อุ้ยเอามองไม่เห็น
back back.
Do not fight.
โอ้โห สวยสวยอะครับสวยสวยอะครับ
เอาไม่ได้ว่ะเอาตายก่อนเอามองไม่เห็น
save กัน no.
ขอได้ปะขอได้ปะขอได้ไหม
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่ง save เพื่อนแม่ง
กูให้แล้วกูให้แล้วนั่นไง
เฮ้ยสไลด์
เดี๋ยวกูกันเองมา
เอาอยู่ no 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 no.
โอเค
มา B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 .
พี่โอมานี่กว่าออฟใช้ทนายว่ะ
พี่แบบดีอะ
พี่โอมต้องมาเอว่ะ
มาครับมาครับมาครับ
โอ้โห skill สอง
อุ้ย
น่าจะกลาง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 
น่าจะเอ
snipe B sniper sniper B.
เองเงียบ สวย
ดักรอกูเลย ดักรอกูเลย
อยู่ไหนอะ
อุโมงค์นะ
B B อุโมงค์
ดูกลางคนหนึ่งดูกลางคนหนึ่ง
Sniper B
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มากลางแล้วมากลางแล้วมากลางแล้ว
อุ้ย
เห็นปะเห็นปะ สองตัวเลยอยู่สองตัวเลย
ใช่ใช่มันอยู่ตรงนั้นกู
ตอน สวยเพื่อนเพื่อนระวังทนายนะ ถามว่าไม่เตือน
One enemy remaining.
สวย
โอ้ nice
โอ้ my god
Nice snake nice snake nice snake bro
เอ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะเอาได้ว่ะเอา
สีสูสีสูว่ะ
Sudden death.
ได้ว่ะ
สีสูว่ะสีสูว่ะสีสูว่ะ
เอ้า
Oh no
สีสูสีสู
โอ
What's
้
the nice snake
เด็กหายเด็กหาย
ลา
ครับ
ในดากอนไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกงูแล้วปืนงู
เรียกเป็นงู
โอมขอเหมือนเดิมแล้วมึงมาอยู่ท่อน้ำดิไปอยู่ท่อน้ำไปอยู่ท่อน้ำไปดูไป
โอเค เมื่อกี้กูไม่ได้เล่นท่อน้ำ Next
มันจะไม่รู้แผนเราเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ท่อน้
อ้าว เอามาสองคน
โอเค Final round กูว่ามีสไนกลางแน่เลยว่ะกูไม่อยู่กลางแล้ว
ำมึงไม่ต้องวัดดิไม่ต้องวัดกูให้มึงเฝ้า ถ้ามึงจะวัดมันก็แฟดออกไปแค่นั้นแหละ
โอเค
เอเอ เอเอเพื่อนเอ
ไม่ได้ละเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปทับเอ
เหมือนจะมี B1 นะ
กูตัดได้ตัวหนึ่ง
อัพเออนั่นแหละสวย
ตรงนี้อ่ะเออตายละ
แตกอีกหนึ่ง bomb drop bomb drop bomb drop
สวย
หลัง
โซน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 
ตรงไหนตรงไหน
มองตัวกูตัวกูตัวกู
โซนโซน bomb drop bomb drop
อุ้ยหลังสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
อุ้ยโอ้โหสองตัว
เฮ้ยเราต้องชนะว่ะ
Sniper เฮ้ย save เลย save เลย
โอ้เยอะเยอะไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยไม่มีใครมาช่วยเลย อีกตัวนึงอีกตัวนึง เลน่าอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
หลัง
ขวา
One enemy remaining.
Headshot.
อันนี้ไม่รู้อ่ะบอมหายอ่ะหายแล้ว
Last player standing.
ข้างล่าง สวย
Oh nice bro
ได้
Defenders win.
We won.
GG
ได้
GG
We are the champion.
โอ้โห
อุ้ยเงียบกริบเลยว่ะ
ตึงจัดอะ
ไม่ไหวแล้วต้น ไม่ได้เลย
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปพอกันแค่นี้ครับไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
Okay, have fun.